สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล อีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล สิพามากิน
โอ้โห
กินยังครับน้องวุ้นครับมื้อนี้
กินตำปูม้าแม่นบ่พ่อดำ
กินตำม้า <laughs> กินตำม้าตำปูม้าครับตัวใหญ่ๆฉ่ำๆมื้อนี้แบบชนิดสุกเนาะ
แม่นจ้ะ
ช่วงนี้ก็ระมัดระวังครับโรคภัยไข้เจ็บมันหลายกินก็ต้องกินสุกครับ แกมทั้งแคบหมูคือเก่าครับมาช่วงนี้แคบหมูก็มาแล้วเด้อครับแต่ว่าขึ้นราคา ไข่ก็มีครับมื้อนี้มีอยู่ประมาณจัก50แผง
จ้ะ
ก่อนมันจะขึ้นราคาอีกครับช่วงนี้แม่นหยังก็สิขึ้นแต่ราคาได้ครับ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะบ่ซื้อบ่หาก็ได้ หรือว่าเพิ่นท่ากินบาดเพิ่นสิขึ้นราคาพุ่นบ่ <laughs> แซ่บๆมื้อนี้เอ้า บ่ได้เว้าหยังหลายแล้วครับมื้อนี้ ลงมือเลยเฮา
พ่อดำน่ะ กำลังสีบ
ฉ่ำๆเลยครับ
เนื้อหวาน
อืม
หวานจ่วยๆไหม
อืม มื้อนี้จักโลกจ้ะ
มื้อนี้พันโลกว่ะ
จ้ะ
จ้ะ
แคบหมูก็ทอดใหม่ ผู้ที่ซื้อไปแล้วสาแน่ก็ต้องขอโทษนำเด้อครับเด้อ เพราะว่าเพื่อสิได้หมูมานี่บ่แม่นของง่ายเด้อครับช่วงนี้ ขึ้นราคายังพอทน เพื่อสิหาซื้อหนังได้
อืม
แซ่บบ่คนจอย
จ้ะ
แซ่บบ่
แซ่บจ้า
แซ่บได้บ่
จ้ะ
แกมกับผักกาดขาวลวกครับนี่ สามพ่อลูกแซ่บๆ3คน <laughs> มื้อนี้ได้บรรยากาศโรงเรียนครับมื้อนี้
โอ้
กับหมูดอง
สงสัยหมูยังบ่ตาย
โรงเรียนปิดเราก็มากินอยู่โรงเรียนเนาะคือฮอดโรงเรียนขอใช้สถานที่แหน่เด้อครับ
ถ้าว่าในเปื้อนก็เก็บให้อยู่ดอก
กามใหญ่ๆตำใส่ทั้งมะขามโพดสาลี
มีเนื้อนำบ่พ่อดำ มื้อนี้น้องระเบ้อบ่มาจ้ะ
บ้า มื้อนี้คือแซ่บแท้เนาะ
อืม
กินเนื้อปูครับเมื่อวานนี้ก็ไปส่งมักมีมาขนุน โอ้ยพี่น้องซื้อซอย หลายครับ เพราะว่าบ่ได้ขายแพงเนาะ
จ้ะ
แม่นจ้ะ
เอาเรื่องครับทั้งแคบหมูนี่แซ่บ
จ้ะ แซ่บแฮง
มีเนื้อนำ
วางนี่นอนเนื้อหลาย จักอยากยำเสียงกระปูแน่จักอยากยำทั้งเสียงแคบหมูแน่ครับมื้อนี้
ดังทั้งสองจ้ะ
สนั่นจอ
ดังบ่แพ้ไผ
เอาครับแซ่บๆมื้อนี้
จ้ะ
แคบหมูกินได้คู่มื้อว่ากินก็ก้อยหอยว่ะ
จ้ะ
แซ่บพ่อดำอย่าเว้าอย่าดูถูก
ก้อยหอยปลากวางครับเมื่อวานนี้แซ่บ มื้อนี้ก็คือสิเป็นกระปูทะเลเนาะ
แม่นจ้ะ
เนื้อในเน้นๆเพิ่นว่า <laughs> ครับเปลือกกระปู มีแต่เปลือกเนาะนี่บ่มีชีส เอาออก แคบหมูตอนใหญ่ๆ
พ่อดำอันนี้มันคล้ายๆกับหยังนะ ปลากระเบน
ปลากระเบน
จ้ะ
ลองเบิ่งครับ
หมายถึงรูปลักษณะมันเลยจ้ะ บ่แม่นรสชาติ
เป็นได หมกแตง
จ้ะ
หมกกินแคบหมูกับกัดหมกแตงครับ
ยามเผ็ดกะ พอได้ตัวซอย
เดี๋ยวเพิ่นว่าทางนี้คือบ่กิน ติดเนื้อ แซ่บครับเสื้อพอดำโลด แซ่บๆแบบนี้ต้องยกโปให้เลยครับเพิ่นว่า
เสียงยำกระดูกอะ ดังอยู่ได้
เนื้อกระปูน่ะหวานอยู่ครับแต่คำว่าทั้งถือทั้งนั้นน้ำปลาแดกมันก็สิออกเค็มจักหน่อย
ดูเหมือนว่ามันก็พอดีอยู่นะ
ขอโทษขออภัยมันเด้อบาด วีวีมาทางใดน้อ แขกบ่ได้รับเชิญเนาะ <laughs> มาแซ่บๆนำกันเสย เอา วิ่งวิ่งเลยบาดนี้
พี่น้องมาสิบอกว่ากินเนี้ย
ทั้งหวานทั้งมันเว้ย แซ่บๆคือเก่า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับ
แม่นจ้ะ
เพิ่นได้ขึ้นย้อยข้างฮะ <laughs> เมื่อวานนี่แคบหมูก็ออกหลายโลคือกัน
เหรอ
ขอบคุณเพิ่น แม่น
แม่นจ้ะ
ผู้ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณหลายๆครับ เพราะว่าทางนี้บ่มีคำตอบแทนอื่นใด
จ้ะ
นอกจากคำว่าขอบคุณ เบิดปลาหนองวุ้นคักๆครับ
อุ๊ย
15 โต ทางปีจักแพงบ่แพงครับ เพิ่นขายตัวละ15 บาท <laughs> 15 ตัวก็150เออ
อ้าวเหรอ
เกือบ200
ถูกอยู่เด้อพ่อดำ
ถูกบ่ พอดีซื้อกินเพิ่นว่า ดูดทั้งหน้าและดูดทั้งหลัง นี่แหละแคบหมูมันจั่งแซ่บ
กิน
ผู้บ่ทันเคยต้องลองเนาะ
จ้ะ
ส่วนผู้เพิ่นซื้อไปแล้วเพิ่นว่าแซ่บแม่นความพ่อดำนี่ครับ เนื้อๆ
ทั้งเสียงแคบหมูทั้งเสียงปูม้า
<laughs> สิงกันเบิดซุแนว ลายเสื้อพ่อดำกับลายเสื้อน้องวุ้นพอดีเข้ากันกับอันนี้ จักอันใดเป็นสีหยัง
เผ็ดก็มีตัวซอย
แม่นบ่
จ้ะ
ตอนใหญ่ๆครับ ได้ยินว่าไข่น่าสิขึ้นเป็น450 บาทพู้นใด
แพงหนึ่งน่ะบ่พ่อดำ
ปกติ400ขึ้นมาเป็น450แล้ว
มั่ง แซ่บๆลงทะเลครับ อันว่าสิว่าหยังแล้วลืมแล้ว
แขวบ่หักบ่เมือจ้ะ
บ่ อันว่าแคบหมูเนาะ อันเพิ่นว่าเอาไปแกงใส่ผักขี้เหล็กแซ่บเพิ่นว่า เดี๋ยวต้องลองได้ครับ ต้องแกง แต่ว่าไปหาเบิ่งแล้วผักขี้เหล็กก็บ่มีซ้ำ <laughs> อึดเป็นอึดครับยามนี้ สุกก็หวานคือกันครับ สนิทสุก เอาลงเนาะ ก็มีน้อยเดียวนึงครับเนี่ย
แซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง
แซ่บกะจัดครับ พี่ เอา โอ้ย พุ่นนะ
สั่งได้
สดน้ำมันได้บ่นี่
ได้จ้ะ ถ้ามีช้อน
โอ้ย พุ่นนะ น้ำนัวครับ
พ่อดำ 200 ไอคิว
แต่เรื่องการเรียน
เรื่องเรียนบ่มีครับ คือมีแต่กล้ามใหญ่ๆเลยครับ
น้องหมุนก็ว่าขายตัวละ 15 พอ
ขออนุญาตบดเลย เนื้อๆครับ พ่อดำสิกินให้เบิ่ง เป็นไดบัดนี้
แซ่บจ้ะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ หรือทั้งเผ็ดทั้งเค็มบ่ <laughs> แม่นอยู่
บ่จ้ะ แซ่บ
เนื้อหลายแฮงอีหลีเนาะ
มา ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว หรือยังเหลืออยู่
คุณจอย แคบหมูครับ เอาให้เบิดเลยเฮา คนละตอน โอ้ ให้คนอ้วนเลยครับ พิเศษซี้น <laughs> เบิดแล้วบ่ขาเล็ม
ขามัน
ตำใส่หมากสาลีครับ หมากสาลีคือหมากข้าวโพด คำว่าหมากข้าวโพดก็คือหมากสาลี เนื้อขาวซัวเลยครับในขานี่ น้อยดีตาคนจอยได้นี่
พ่อดำ แมงซอนคือแมงหยังเหรอ
แมงซอนบ่
แมงซอน
แม่นจ้ะ
แมงซอนก็สิบ่คือแมงจีหลอดจีนายเฮานี่บ่
เข้าใจบ่น้องวุ้น
จ้ะ
แมงซอนคือแมงหยัง นี่เด้อให้น้องวุ้นครับตัวนี้ตอนสุดท้ายแซ่บๆ
กัดได้บ่เนี่ย
ได้เอาจนแข้วหักก็จังเมื่อก็จังว่า
มักข้าวโพดหวานๆเนาะพ่อดำเนาะ
อยู่โรงเรียนก็ห่มกกไม้ใหญ่อยู่ครับแต่หั้นยังซองอยู่ ผักกะเดาก็กำลัง งาม มีฮอดกกยางโรงเรียน
จ้ะ
ไผเนาะสิมากรีด
ครูให้แบบว่าเด็กน้อยฝึกจ้ะพ่อดำ
แม่นบ่
จ้ะ
โอ้เบิดแล้วเนาะ น้องวุ้นกินเบิดปลาซ้ำครับ เอ้าเหลือทางแคบหมูอยู่พี่
ยังแซ่บเลยอ่ะ
แซ่บอยู่ งวกไปเบิ่งต้นกับผักกะเดา งวกมาบัดนี้เบิดแอดแซด <laughs> เอา
พอแหละให้กินแห้งน้ำตาแตก
พอแหละโอ้ยแต่ละคน ได้เปลือกกระปูมีแต่ผู้เปลือกใหญ่ๆครับ ร้านค้าก็เปิดคือเก่าครับบ่สิเป็นแคบหมูกระเทียมโทน มะหอยปากกว้างแล้วก็มีหยังแหน่น้องวุ้นน้องวายครับ
หอยโข่งไข่
ซอย
กระเทียมโทนเอายัง
เอาแล้ว
แคบหมู
เอาแล้ว
เหลือตั้งแต่
ขนุน
หมักมี่ หมักมี่แบบบ่มียางครับเพราะว่าอบ ย้านแม่ยายศรีเพิ่นบ่อยาก <laughs> มีทั้งหมักมี่แหน่แคบหมูก็ใหม่กรอบทุกวันผิดแนวเดียวครับมันจักแพงแพงก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อดำก็บ่ถือว่าพ่อดำได้กำไรหลาย เล็กๆน้อยๆครับต่างซื้อต่างหาซอยกัน ได้5ได้10บาทก็เอาเนาะ
จ้ะ
พอบ่ได้อยู่ซื่อๆเอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงอกแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้ทุกมื้อทุกมื้อก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสู่มี เอาเป็นว่า มื้ออื่นจังมาพบมาพ้อกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้วันนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ